สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเจียงไฮ้โดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่เจ้าวันนี้อยู่กันที่โป่งสลีค่ะ เออ วันนี้เจอกันแบบนี้นะคะ ก็ไม่พลาดเลยนะคะ ที่จะพาทุกท่านมารีวิวรถอีกแล้ว พอดีมีคอมเมนต์ เอฟ ซี เข้ามาค่ะ บอกว่าอยากให้รีวิวตัว Space Cab ให้หน่อยนะโอ้ Space Cab ไม่ได้เข้ามานานมากเลยนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสนะคะ รถเข้ามาแล้วนะ คันนี้เป็นรถรุ่น Space Cab สองจุดสอง L Auto ด้วยนะคะทุกคนอืมเดี๋ยวนี้พาทุกท่านมาตอนรับชม detail รายละเอียดคันนี้ด้วยกันนะคะ คันนี้ราคาค่าตัวที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท นั่นเองกับ สองจุดสอง Max Force ใหม่สีเทาเอลบรูซรุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สาม สีค่ะ มีสีเทาเอลบรูซสีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีขาว Siberian White ถ้าขาว Siberian White ราคาจะถูกกว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเอง เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตย้ายรถเข้าร่มก่อนนะคะ ทุกคนแล้วสำหรับท่านใดที่สนใจค่ะสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม สามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์อยู่ล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวเซลล์ปีใหม่อีซูเพจอีซูเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เมื่อกดติดตามให้เรียบร้อยแล้วเราไปรับชมกับคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ อ่าย้ายที่จอดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับคันนี้ค่ะเป็นรถรุ่น Space Cab สองจุดสอง L Auto สีเทา เอลบรูซใหม่นะคะ อยู่ในร่มแล้วนะ สีก็จะเป็นประมาณนี้นะอืมสำหรับคันนี้ราคาค่าตัวของเขานะคะ สองจุดสอง L Auto น้องเทา เอลบรูซราคาค่าตัวที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เน้นย้ำราคาอีกทีหนึ่ง เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เป็นราคาสดนะ สนใจซื้อสดซื้อผ่อนทักหาเซลล์ปีใหม่ได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาดูในส่วนของ detail รายละเอียดด้านหน้ากันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ น้อง สองจุดสอง L Auto ก็จะได้ในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับ Super Daylight อยู่ภายในโครมเดียวกัน ซึ่ง Super Daylight ตรงนี้ค่ะเขาทำหน้าที่ที่ถึง สาม อย่างกันเลยทีเดียวเป็นไฟ Super Daylight ส่องสว่างเวลากลางวันไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ภายในหลอดเดียวกันนั่นเองค่ะถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟโปรเจคเตอร์ทำหน้าที่เป็นไฟสูงและไฟต่ำภายในหลอดเดียวกัน ดีไซน์โครมใหม่นะคะโฉบเฉี่ยวมากรับกับในส่วนของกระจังหน้าแบบ three dimension นะคะ มีลักษณะของการเล่นเฉดสีอยู่ สาม เฉดสีด้วยกันค่ะ ก็จะเป็นสีเทา สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีดำชิ้นงานตรงนี้ก็จะเป็นสีดำที่เป็นดำด้านนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่นะคะ ด้านล่างนะคะสำหรับเกรด L นะก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย แต่ยังไม่ใช่หลอด แอล อี ดี นะคะ ก็ยังคงเป็นหลอดไส้หรือหลอดฮาโลเจนอยู่ค่ะกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ Air Curtain ช่องระบายอากาศนะคะลดแรงต้านทานช่วยลดของลู่ลมแล้วก็ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ช่องระบายอากาศด้านล่างตรงนี้ดีไซน์ใหม่นะคะ ขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เส้นสายลวดลายทุกอย่างนะคะ ใหม่หมดเลยนะคะสำหรับ Space Cab นะฝากระโปรงเส้นสายใหม่ดูใหญ่ดูเอิบอิ่มขึ้นนะทำให้รถดู body ใหญ่ขึ้นเนาะอืมตัวนี้นะคะเกรด L นะคะน้อง สองจุดสอง L Auto Max Force ใหม่ล้อแม็กได้เป็นล้ออลูมิเนียมอัลลอยขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้ดีไซน์มีลักษณะเป็นซี่ๆเฉียงๆแบบนี้นะคะ เวลาวิ่งแล้วจะสวยงามมากเลยนะคะ ทุกคนตัวนี้รัดด้วยยาง Bridgestone นะคะซีรีส์ยางนะคะ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก เนาะ ตรงนี้นะคะ ช่วงล่างแบบล่างสุดเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นคอยสปริงอิสระปีกนกสองชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงช่วยเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะฐานล้อยาวช่วงล้อกว้างนะคะสำหรับอีซู ขึ้นชื่อในเรื่องของการยึดเกาะถนนเนาะแล้วก็สัญลักษณ์ Space Cab ตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ อ่าแล้วก็กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสี two-tone ด้านบนสีเดียวกับตัวรถด้านล่างเป็นสีดำที่เป็นดำด้าน มีไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็น แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยอ่าคันนี้นะคะ รุ่นนี้เกรด L นะมือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะทุกคน ก็อันนี้เป็นแบบ รถใหม่เลยนะคะ ยังไม่มีการแต่งโชว์น้องรถเพิ่งลงเมื่อวานเย็นเลยนะคะ มองมุมนี้นะคะจะเห็นในส่วนของ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์ใหม่นะ Triple Armor แอล อี ดี ดีไซน์สามเส้นนะคะ เป็น แอล อี ดี สามเส้น หนึ่ง สอง สาม ไฟเบรกนะคะ จะอยู่ดวงด้านบนตรงนี้ทำงานคู่กันกับไฟเบรกดวงที่สามตรงนู้นนะคะ อืมควบคู่กันนะคะ ให้ความสว่างไสวไสวชัดเจน แต่ปลาแรดเมืองล่ะคะทุกคน อืมปลาแรดเมืองพองปลาแรดอีสานพอง อืมว่ากันไปนะคะ อ่าด้านนี้นะคะ Space Cab สองจุดสอง L ก็จะมีสัญลักษณ์สติกเกอร์คำว่า สองจุดสอง L Max Force ใหม่ตรงนี้ด้วยนะคะ อืม กันชนท้ายดีไซน์นะคะ ให้ขึ้นลงสอง step ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นอ่าเป็นแบบแยกชิ้นสามารถใส่ถอดถอดออกก็ได้นะคะสำหรับใครที่ชอบแบบแม็กเดิมๆก็ใช้งานแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบก็ต้องการจะแบบไปใส่แบบล้อแม็กแต่งซิ่งนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะคะทุกคน ด้านหลังนะคะ มือจับนะ ตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in โลโก้สัญลักษณ์นะคะ Isuzu D-Max เป็นโครเมียมติดตั้งมาจากโรงงานให้แล้วเรียบร้อย ภาพรวมแล้วสวยมากเลยนะคะ กับน้อง Space Cab สองจุดสอง L Max Force ใหม่ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร ทำงานที่รอบ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที เร็วแรงและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น เกียร์ออโต้ แปด สปีด เทอร์โบไฟฟ้า ใหม่หมดเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว อ่ะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ เปิดมาดูด้านในเนาะ และแผงประตูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยผ้าเป็นผ้าพรีเมียมนะ ปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น ปรับเลื่อนขึ้นลงเป็นไฟฟ้ามาหมดแล้วนะคะ ปรับซ้ายขวาล็อก central lock ให้ด้วยนะคะ เบาะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะ ผ้าพรีเมียมดีไซน์ใหม่นะคะมีเส้นสายลวดลายมาด้วยนะคะสำหรับเกรด L เดินด้ายที่เป็นด้ายสีเทานะคะ cab เปิดได้นะคะ ตัวนี้เปิดแล้วกว้างขวางนั่งได้สะดวกสบาย บรรทุกของก็ได้นั่งโดยสารก็ได้นั่นเองนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบยูริเทน ด้านซ้ายมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้ด้วยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยทั้งแบบมีสายและไร้สายนะคะ แอร์ manual นะคะ ที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์และน้ำยาแอร์เวลาเปิดแอร์กดปุ่ม เอ ซี ด้วยไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นนะคะนี่เลยฟ้ากระจกหลัง หน้าตาของน้อง สองจุดสอง L Auto เนี่ยหัวเกียร์นะคะ หน้าตาหัวเกียร์เขาเป็นแบบนี้เลย หัวเกียร์ตกแต่งด้วยดำเงานะคะ บอกตำแหน่งได้ชัดเจนนะคะ สวยงามด้วยนะดำเงา piano black อันนี้ก็จะเป็นปุ่มนะคะ ช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงทางลาดชันนะคะอืมถุงลมนิรภัยคู่หน้าซ้ายขวานะคะสำหรับรุ่นนี้ อันนี้เป็นปุ่มปิดระบบ Engine Start Stop System เป็นปุ่มดับและติดเครื่องโดยอัตโนมัติ คือถ้าไม่ชอบก็สามารถปิดได้ ปุ่ม regen เครื่องยนต์นะคะ มีตั้งแต่ยูโรห้ามานะ ปุ่มปิดระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส อี เอส ซี คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ปุ่มปรับไฟหน้าออโต้สี่ระดับนะคะ ใส่เหรียญได้นะคะ หรือใส่เหรียญได้สมองอะไรก็ว่ากันไปไปดูเครื่องยนต์หน้าตานะคะ สองจุดสอง Max Force ใหม่นิดนึงนะคะสำหรับคันนี้ปิด cab ก่อน ราคาค่าตัวของเขา เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะสำหรับน้อง Spacecab สองจุดสอง L Auto คันนี้ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมเซลล์ปีใหม่ได้เลยค่ะ ไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะคะทุกคนสำหรับหน้าตาเครื่องยนต์ สองจุดสอง ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ สองจุดสอง Max Force ใหม่ล่าสุดค่ะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะคะทำงานที่รอบ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนั่นเอง เร็วแรงและประหยัดน้ำมันนะคะ เทอร์โบไฟฟ้านะคะ เกียร์ออโต้แปดสปีดนั่นเองนะคะอู้นะคะ ตัวนี้คือ สุดมากเลยนะ ว้ายนั่นรถเรามาอีกคันนึง อันนั้นก็จะเป็นออโต้เหมือนกันนะคะ แคปโป สองจุดสอง L ออโต้ กลับมาดูคันนี้ <laughs> คันนั้นเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีนะคะทุกคนอ่ะมามองมุมนี้นิดนึงนะคะ ก็ในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะคะ เขาจะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเผาหน้านิดนึง ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ ด้านนี้นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะสำหรับคันนี้เลย สองจุดสอง L Max Force ใหม่นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะคะอืม กับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวเซลล์ปีใหม่อีซูเพจอีซูเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสรับปรึกษาทุกเงื่อนไข สนใจทัก inbox เซลล์ปีใหม่เข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเซลล์ปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่สารับชมคลิปจนจบนะคะ ยังไงก็อย่าลืมค่ะฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยสำหรับวันนี้เซลล์ปีใหม่ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย